มึง
เฮ้ยพี่ซีทุกคนเห็นไหม เฮ้ย น่ากลัวมากเลย
แลบลิ้นแลบรุ่นแลบลิ้น
เร็วมา กูจะกินพวกมึง
มันมามันมันดักรอเรานานแล้วเนี่ย
อืม
เหมือนกับว่ามันรู้ว่าเรามาเนี่ยน้องหลง
ไม่ยังเหมือนท่านชายอะดู
ใช่
แต่ท่านชายไม่มา
ใช่อยู่กับท่านหญิงเพชร
ท่านหญิงเพชรใช่ท่านชายมาเที่ยวหาท่านหญิงเพชรนะ
เฮ้ยลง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 
ตัวนี้ไม่น่าจะ
ลงมาดิวะ
ไม่ลงยังไงก็ไม่ลง
ตัวนี้น่าจะฤทธิ์เด็ดเยอะ
ใช่
เอาง่ายเกือบขึ้นห้างได้อะ ก็ฤทธิ์เด็ดน่าจะเยอะ
ฆ่ามึง
มันจะฆ่าเรายังไงก็ไม่ลงกะว่าแล้วที่น้าเราเจอที่เจอเสือเนี่ย
น่าจะเป็นตัวนี้ที่ยิงไม่ออก
ที่ ใช่
แม่งฤทธิ์เด็ดเยอะด้วยนะ
กูจะกินพวกมึง
ขึ้นมาดิ มีอะไรให้ด้วยอ่ะ มีอะไรให้มึงด้วย
เดี๋ยวผมใช้กัน ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซีทุกท่านนะครับพบกับเชนคนลังข่าวนะครับก็ได้เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็พี่พี่ เอฟ ซีครับซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ฝั่งพม่านะครับผมจะกลับมานั่งห้างอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมเคยมานั่งกับน้องหลงครับที่มีน้องทาซานมาเรียกผมนะครับก็ในค่ำคืนนี้นะครับผมกะว่าผมจะนอนอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็มากับน้องหลงนะครับนี่ครับ
สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนกันด้วยนะครับผม
ครับ
ได้ได้กลับมากับพี่เชนอีกครั้งหนึ่งนะ
ใช่ครับ
ก็สถานที่เดิมเลยที่เคยได้เหมือนจะมีน้องทาซานเนี่ยเดินมาเรียกนะแต่
ใช่ครับ
เสียงก็คือไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ครับก็ในวันนี้นะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนก็เราคงจะไม่กลับไปไหนนะเราคงจะนอนบนห้างนี้นะพี่ เอฟ ซี ทุกคนเพราะเราก็อยู่ฝั่งพม่านะผมก็มาได้สองวันแล้วนะผมอยู่บ้านน้าผมตอนเนี้ยเหมือนกับว่าน้าผมบอกว่ามันมีห้างอยู่ที่หนึ่งที่น้าผมเคยไปเฝ้านะก็เหมือนว่ามีสิ่งลึกลับเข้ามาด้วยนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนเหมือนว่ามีเสือเสือเข้ามาเข้ามาแบบมาหากินสัตว์นะพี่ เอฟ ซี ทุกคนเพราะผมวันนี้ผมก็เลยตัดสินใจอยากจะมานั่งห้างแล้วก็ถ่ายพี่พี่ เอฟ ซี ดูนะว่า เหมือนที่น้าผมพูดหรือเปล่านะมีเหมือนว่ามีเสือเสือเนี่ยผมไม่รู้ว่าตอนเนี้ย ช่วงเวลาจะหนึ่งทุ่มแล้วนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนเพราะน้องหลงก็ตอนนี้ก็ แต่ในกระเป๋าเราก็เนี่ยตอนเนี้ยเราก็มีของดีจากที่ท่านชายเอาไว้ให้ผมนะผมไปไหนมาไหนเนี่ย ผมก็ต้องพกติดตัวแต่ คืนที่ผมไปตกปลานี่คือว่าผมไม่ได้เอาของดีผมไปที่ท่านชายผมมาผมเลยโดนผีเล่นงานเลยนะผีเจ้าที่เล่นงานผมหนักมากเลย ซึ่งวันนี้ผมก็ก่อนที่จะมาฝั่งพม่าเนี่ยผมก็คุยกับน้องหลงว่าอย่างน้อยเราก็มีของดีติดตัวที่ท่านชายไว้ให้เราดีกว่าน้องหลงนะ
ใช่
เราก็ต้องมาเอาติดตัวมานะเพราะเราอยู่ในป่าลึกเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอสิ่งลี้ลับอะไรนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะก็เอางี้นะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้พี่ดูอีกทีหนึ่งนะว่าห้างที่ผมมานะ ก็ตอนนี้นะพี่ เอฟ ซี ทุกคนผมก็ได้ขึ้นมาบนห้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะครับบรรยากาศบนห้างซึ่งน้องหลงก็นั่งอยู่ข้างหลังผมนะ
ก็เริ่มเย็นแล้วนะพี่
ซึ่ง ใช่เดี๋ยวคืนนี้ก็ปุ๊บเราก็จะก่อไฟตรงที่เดิมของเราเลยนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนพอตอนนี้มันก็ประมาณจะทุ่มหนึ่งแล้วนะเนี่ยบรรยากาศดูบรรยากาศนะเพราะในป่าลึกก็ลึกมากส่วนข้างหลังผมนี่ก็เป็นภูเขาหมดเลยนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยวผมชี้ดูนะ
ก็เป็นป่าหมด
ป่าภูเขาเลยนะก็นี่นะครับ
เลย
ก็บรรยากาศตอนนี้ก็ ฟ้าก็ยังมีก็เหมือนว่ายังไม่มืดมากนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนดูดิครับแต่ผม
สลุสลุ
สลัวสลัวอยู่นะพี่ เอฟ ซี ทุกคนเอางี้เดี๋ยวเราตั้งกล้อง นั่งคุยเล่นกันพูดคุยเล่นกันกับน้องลงก่อนดีกว่านะ
โอเค
ก็ตอนนี้บรรยากาศก็เงียบเงียบนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับไฟฉายนิดนึงนะ เดี๋ยวส่องหน้าน้องหลงนะอุ้ยมันก็มืดเกินนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนเพราะมันเริ่มมืดแล้วนะพี่ เอฟ ซี ทุกคน
ใช่ก็คือเริ่มมืดแล้วนะ
เพราะก่อนหน้าเนี่ยที่น้าเรามานั่งอ่ะ เหมือนกับว่าเจอเสือตัวหนึ่งนะลงมาเนี่ยลงมาทางเนี้ยเนี้ยนะ มาทางด้านเนี้ยแล้วมานี่นะเหมือนจะมีแล้วจะมีห้วยอยู่ข้างล่างนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนเหมือนว่าเสือเนี่ยจะลงมากินน้ำนะดีที่น้าผมอ่ะเอาปืนยิงก็ยิงไม่ดามนะไม่ดังเลยนะปืนปืนแก๊ปนะที่เราใช้กันอยู่ฝั่งพม่านี่เป็นปืนแก๊ปนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนเรายิงอ่ะมันไม่ดังนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนผมไม่รู้ว่ามันเป็นเสือสมิงหรือว่าเสืออะไรนะพี่พีเอฟซี
มันไม่ออกไม่ใช่เหรอพี่ยิงไม่ออก
ใช่ไม่ออกไม่ดังด้วย
มันดังแค่อะไรแพะแพะ
ดังแต่แก๊สแต่ลูกกระสุนไม่ออกนะเพราะเหมือนกับว่าเรา เราไม่ได้ใช้ กระสุนอาคมนะถ้าเป็นกระสุนอาคมนี้ที่น้าของผมมีนะแต่แค่ว่าน้าผมเนี่ยจะลงมาเฝ้าสัตว์เนี่ยพอดีเจอเสือเนี่ยเขายิงแต่ แก๊สมันดังแต่กระสุนไม่ออกนะแต่กระสุนอาคมของน้าผมมีแต่ไม่ได้พกติดตัวมานะเพราะแค่คิดว่าจะมาล่าสัตว์ พวกหมูเนี่ยลงมากินน้ำนะเพราะเราไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะได้เจออะไรหรือเปล่าแต่
ใช่
เราก็เดี๋ยวต้องทำ เหมือนกับว่าหาหาฟืนก่อนนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนพอตอนนี้มันเริ่ม
นี่ก็มืดแล้ว
พอตอนนี้มันก็เริ่มจะมืดแล้ว เราก็คงจะไม่ไม่ไม่ลงจากห้างแล้วนะน้องหลงเนาะ
ใช่พี่
พอตอนบรรยากาศนี้ตอนนี้ก็ประมาณ
ไม่ลง
จะทุ่มหนึ่งนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนเราไม่รู้ว่าเรามาเนี่ยเราจะได้เจอสิ่งลี้ลับอะไรหรือเปล่าเราก็อยากจะมาพิสูจน์ดูให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้เห็นนะ ไฟฉายก็ส่อง
บรรยากาศก็ดีนะพี่
ใช่
เดี๋ยวเราให้กลางคืนเดี๋ยว
กลางคืนนั้นน่าจะหนาวนะถ้ากลางคืนปุ๊บเดี๋ยวเราจะก่อไฟตรงนี้นะพี่ เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยวผมจะชี้ใต้ห้างดูนะ เดี๋ยว นี่นะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนทางก็ส่งพอมานะพอจากที่เราอยู่เนี่ยนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะเริ่มจะมืดเข้าเข้าทุกทีทุกทีแล้วนะ ก็เราไม่รู้ว่าจะได้เจออะไรหรือเปล่านะ นี่นะครับ ข้างล่างเป็นป่าหมดเลยนะพี่ เอฟ ซี ทุกคน น้องหลงกลัวไหม
อืมยังไม่กลัวครับ
มัน พอมันยังไม่มืดเท่าไหร่เนาะ
ใช่เดี๋ยวกลางคืน
เดี๋ยวเรากลางคืนกลาง
ไม่ มันไม่กลัวมันตื่นเต้นมากกว่า
ใช่มันตื่นเต้นเหมือนกับว่าเราได้มาสัมผัส ได้มา พิสูจน์ให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้รู้ไงว่าเราเจออะไรหรือเปล่าสิ่งลี้ลับอะไรหรือเปล่านะ นี่ครับ เดี๋ยวเรานอนพักก่อนดีกว่านะลง
ไปนอนพักกัน
อืม เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะ
กลับนั่น
ขอนอนพักแป๊บหนึ่งเพราะตอนนี้เราก็เพิ่งเดินทางมาเหนื่อยๆอยู่ด้วย เอาละพี่ เอฟ ซี ทุกคนเดียวผมกับน้องหลงเนี่ยขอนอนพักก่อนนะ
นอนพักนอนเล่นเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
นี่นะครับน้องหลง ซึ่งตอนนี้น้องหลงก็นอนพักอยู่นี่นะพี่ เอฟ ซี ทุกคนนี่นะครับเดี๋ยวผมก็จะนอนข้างน้องหลงนี่เลยนะเดี๋ยวเราขออนุญาตตั้งกล้องไว้ดูรอบๆก่อนดีกว่าให้พี่ๆได้ดูบรรยากาศนะ ฝั่งนี้ดีกว่าเนาะน้องหลงเนาะ
ใช่ อืม
ขออนุญาตนอนก่อนนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนนอนพักผ่อนเพราะผู้ผมก็เดินทางมาก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
ก็เดินทางมาก็นานแล้ว
พอพรุ่งนี้เช้าเราก็ต้องรีบกลับบ้านนาเราด้วยนะหนู
ใช่
เพราะเรารับปากกับนาเราด้วยนะว่าเราจะมานอนแค่คืนเดียวคืนนี้คืนเดียวเพราะพรุ่งนี้เช้าผมก็อาจจะกลับมาฝั่งไทยแล้วนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนเราก็ไม่รู้ว่า คืนนี้เราจะนอนฝันถ้าฝันดีขอให้อุ้ย น้องหลง
นก
นกอะไรวะ นก แปลกๆนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนเหมือนมีนกตัวเบ้อเร่อเลย
บินเข้ามา
ไอ้นก นกฮูกอ่ะแต่ไม่ใช่นกฮูกมันเป็นนกอะไรนะ นกขแมวอ่ะนกขแมวเป็นผ่านเมื่อกี้ในตัวเบ้อเร่อเลยนะพี่
ไม่รู้
เอฟ ซี ทุกคน
ถูจื้อ
เยอะมากเลย
ไม่รู้
หรือว่ามีลางไม่ดีสำหรับพวกผมหรือเปล่านะพี่ เอฟ ซี ทุกคนเราก็ไม่รู้นะแต่เอางี้คิดในทางแง่ดีดีกว่าเนาะอย่างน้อยผมก็มีของดีจากที่ท่านชายเอามาให้ผมด้วยเดี๋ยวผมขอเอ็นหลังก่อนนะ เดี๋ยวเราขอเอ็นหลังแป๊บนึง
เออ
เออ เหนื่อยเหมือนกันเดินมา เออแล้วลงทายากันยุงป่ะ
อืม
มียากันยุงมาด้วยพี่เอายากันยุงติดมาด้วยอ่ะ
มาเลย
ทาก่อนกันยุงไว้ก่อน เพื่อยุงกัดกลางคืน
กินกินดีมากเลย
เดี๋ยว อืม เดี๋ยวต้องคืนนี้
อ่ะ
แล้วผมได้เอามาไหม
อยู่ในกระเป๋า
อ๋ออ๋ออยู่ในกระเป๋าผมนี่นะครับอยู่ตรงข้างหลังผมนี่เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวห่มผ้านอนกันดีกว่าเนาะเพราะบรรยากาศตอนนี้มันก็เริ่มเย็นๆแล้ว นอนพักก่อนดีกว่า
คือแค่เราเอนหลังเนี่ยคือง่วงนอนเลยนะ
ใช่เหนื่อยไงน้องหลงเราเดินมาปุ๊บ
ใช่
ก็เหนื่อยเลย
เดินทางไกลนะ
พอกว่าจะมาถึงฝั่งบ้านน้าเราปุ๊บเราก็กว่าจะมาถึงห้างนี้ก็นานเหมือนกัน
มันรู้สึกดีนะ
ใช่เย็นดีไง
ใช่ได้ยินเสียงธรรมชาติไพเราะมาก
อืม ขยับขยับเข้ามาเลยนะ จะนอนเนี่ยพิมพ์เดี๋ยวเอ็นหลังสักหน่อยหนึ่งเสียหลับ เอาน้องพรม
ครึ่งตัวพอร้อน
อืม เดี๋ยวกลางคืนเราก็หนาวนะน้องลง
ใช่
ง่วง ง่วงแล้ว ข้างห้องน้ำเราก็ทำโอเคนะสูงเหมือนกันนะน้องงเนาะ น้องหลง ได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
สัตว์เลยพี่
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยน้องหลง
เอามึง
ฮะ
เฮ้ยน้องหลงส่งไฟดิส่งไฟส่งไฟ
มาแล้ว
เฮ้ยใครวะ เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นใครวะ
เฮ้ย มันทรงมันยังเหมือนทั้งชายอะพี่
ใช่
ผมมาดิวะ
ตัวเลยวะเนี่ย
เอามึง
เฮ้ย
เฮ้ย
ดีๆด้วย ทรงไม่ยังเหมือนท่านชายอะ
อืม ใช่ คุณน่ากลัวมากเลยนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาตกใจมันจะขึ้นห้างนะพี่ ทีที่ผมทุกคนเรียกน้องหลงกันนะ
เออไม่ได้เลย
ใช่ เฮ้ยน้องหลงดูดูดูเฮ้ยตัวมันสูงมากเลยดูดิ
ไหนวะ
อยู่ไหนแล้ววะน้องหลง
ไม่รู้ดิอย่าไปมัวตัวมันยังอย่างสูง
ใช่ เฮ้ยน้องหลงนู้น เฮ้ยดูหน้าตาเฮ้ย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  น้องหลงเอาของดีจากที่อาจารย์มา เร็วเร็วเร็วเฟี้ยงใส่มันเฟี้ยงใส่มันใช้คาถา เอาเฟี้ยงมันเฟี้ยงมัน ลุกขึ้นลุกขึ้น
ขึ้นมารอบนี้กูกระทืบหน้ามึงแน่
เฮ้ยพี่ซีทุกคนเห็นไหม เฮ้ย น่ากลัวมากเลย
แลบลิ้นแลบรุ่นแลบลิ้น
เร็วมา กูจะกินพวกมึง
มันมามันดักรอเรานานแล้วเนี่ย
อืม
เหมือนกับว่ามันรู้ว่าเรามาเนี่ยน้องหลง
ดูนั่นยังเหมือนท่านชายอะดู
ใช่
แต่ท่านชายไม่มา
ใครอยู่กับท่านหญิงเพชร
ท่านหญิงเพชรใช่ท่านชายมาเที่ยวหาท่านหญิงเพชรนะ
เฮ้ยน้องหลงน้องหลง
ตัวนี้ไม่น่าจะ
ลงมาดิวะ
ไม่ลงยังไงก็ไม่ลง
ตัว ตัวนี้น่าจะฤทธิ์เด็ดเยอะ
ใช่
เอาง่ายเกือบขึ้นห้างได้อะ ก็ฤทธิ์เด็ดน่าจะเยอะ
ฆ่ามึง
มันจะฆ่าเรายังไงก็ไม่ลงกะว่าแล้วที่น้าเราเจอที่เจอเสือเนี่ย
ว่าน่าจะเป็นตัวนี้ที่ยิงไม่ออก
ที่ ใช่
แม่งฤทธิ์เด็ดเยอะด้วย
กูจะกินพวกมึง
ขึ้นมาดิ มีอะไรให้ด้วยอ่ะ
มีลายให้มึงด้วย
ขนาด
เดี๋ยวผม
แม่เกือบขึ้นห้างได้อ่ะ ก็ฤทธิ์เด็ดน่าจะเยอะ
ฆ่ามึง
มันจะฆ่าเรายังไงก็ไม่ลงกะว่าแล้วที่น้าเราเจอที่เจอเสือเนี่ย
ว่าน่าจะเป็นตัวนี้ที่ยิงไม่ออก
ที่ ใช่
แม่งฤทธิ์เด็ดเยอะด้วย
กูจะกินพวกมึง
ขึ้นมาดิ มีอะไรให้ด้วยอ่ะ
มีลายให้มึงด้วย
ขนาด
เดี๋ยวผมใช้คาถาที่ผมได้จากอาจารย์มาก่อนนะ นี่ครับขอท่องคาถาก่อนนะ มันกำลังทำอะไรไม่รู้ เรียบร้อยเรียบร้อยน้องหลง ยังไงมันก็ขึ้นห้างเราไม่ได้ เรียบร้อยแล้ว ซ้ำ นี่นะครับพี่ เอฟ ซี ดูดิดูดิน้องหลง มันโดนใช้ โดน
มึงทำอะไรกู
เสียงมันแม่งเยอะอย่างวะ
ใช่เสียงมันแปลกมากเลยนะพี่ เอฟ ซี ทุกคน
โดนถีบร่วงไปเมื่อกี้
ยังไงเราก็ไม่ต้องลงจากห้องต้องดูดูมันก่อน
มึงทำอะไรกู
นี่นะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนน่าจะเป็นเสือสมิงนะมันแปลงกายมาเนี่ยแปลงกายเหมือนท่านชายมากเลย
ใช่ดิ ยังเหมือนท่านชายนะ
ใช่แต่เสียงมันไม่เหมือนท่านชายไงน้องหลง
อืม ใช่มันมาหลอกล่อเราไง
ใช่พอที่เรามาครั้งที่แล้วก็เหมือนน้องหลงมาเรียกเราเอ้ยน้องน้องทาซานมาเรียกเราใช่ไหม
ใช่พี่เออแต่เสียงนี้ไม่ใช่ไง
ใช่
อันนี้ก็เหมือนกันมา มามาตัวเหมือนนะแต่เสียงไม่ใช่
ใช่เสียงเสียงไม่ใช่ท่านชายนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน นี่นะน้องน้องหลงน้องหลงดูดิดูดิ ผมผม
มันรู้ป่ะมันรู้ป่ะ
มันมันลุก
มันเป็นอะไรวะค้างเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่ เฮ้ยดูมัน ลงนั่ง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 ดูมันยังไงมันก็ขึ้นห้างเราไม่ได้ มันไม่กล้าขึ้นห้างเราหรอกเดี๋ยว พี่ใช้คาถาก่อนใช้คาถาปลุกเสกตรงนี้ก่อน น้องลงส่องมัน
ลงมาดิวะ
เนี่ยพี่สี่คน แต่ยังไงมันก็ไม่กล้าขึ้นห้างเรานะเพราะตอนนี้ผมได้ใช้คาถาอาคมที่ผมได้เรียนมาจากอาจารย์นะผมได้ใช้สะกดไว้ตรงนี้แล้วนะพี่สี่คน เอาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิ เฮ้ย เสียงเหมือนเสือเลยเว้ยมันจะ เฮ้ย
เบียร์แล้วเริ่มเบียร์แล้ว
เริ่มเปลี่ยนกายแล้ว เฮ้ย เริ่มมีอาการแล้วน้องลง
เออ
มันจะกลายเป็นเสือหรือเปล่าวะ
ก็อยากให้มันแปลงเหมือนกัน
ใช่ อย่างน้อยเราต้องสองคนก็จะไม่ลงไปนะเพราะเราได้ใช้คาถาอาคมไว้สะกดไว้ตรงนี้แล้วเฮ้ยมันอยู่ใต้ห้างเราน้องลง อยู่ไหนดูดีๆเดี๋ยวมันจะปีนขึ้นมานะน้องลง ระวังนะ มันยังอยู่ตรงนี้นะพี่ซีทุกคน น้องลงระวังนะระวังเดี๋ยวมันจะดึงขาเอา สมิงตัวนี้มีฤทธิ์เด่นมากเลยนะ
ส่งตามให้
ดูดิ นี่ครับ
อยู่ท่าเดิมอยู่ท่า
วิ ดูดิครับพี่ซีคนดูหน้าตามันดิ น่ากลัวมากเลยอะ โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย มึงอย่าขึ้นมานะเว้ยเฮ้ย ทำไมไม่กล้าขึ้นมาน้องมาเอ็น น้องลงยังไงมันก็ไม่กล้าขึ้นมาหรอก
ก็มันก็อยู่ได้แค่ใต้ห้าง
ใช่แต่คืนนี้เราอาจจะเราเราต้องนอนตรงนี้นะเราจะไม่ลงจากห้างนะพี่ซีทุกคน
ก็ได้เจอตัวโดยของ เดี๋ยวนี้ก็ได้เป็นอดี
ใช่
เป็นภาษากะเหรี่ยง
ระวังนะระวังมันจะดึงหลังเอานะน้องลงมานั่งข้างพี่นี่
ไม่รู้
เนี่ย
มันกลาง ดึงไปนี่ร้องหาย
มันรอเราตลอดนะมันรอรอจะขึ้นห้างอย่างเดียวนะพี่ เอฟ ซีทุกคน น้อยเราก็ไม่ขึ้นห้างนะมันอยู่ใต้ห้างน้อง
ไม่รู้ ระวัง โอ้โห
ทางไหน
ไม่รู้
น้องลงดูดีนะ ไปไหนวะ มันไปไหนของมันวะ ลองดูดิ
ไม่เลย
เดี๋ยวอันนี้เราเราขอนอนพักก่อนดีกว่า เอาอย่างนี้น้องหลงเดี๋ยวเราตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วเดี๋ยว
อืม มันจะหายไปแล้ว
เดี๋ยวเราดีกว่า เพื่อเอาแรง น้องหลงเหมือนกับว่าสมิงจะแปลงกายเป็นท่านชายใช่ไหม
ใช่พี่
มันจะเรียกเราให้ลงจากห้างแต่แต่เสียงคือไม่ใช่นะ
แต่เสียงนี่คือไม่ใช่นะเหมือนในรอบนั้นเลยนะ
ใช่
ที่ผมได้มานั่งกับพี่เชน
แต่ผมผมกับน้องหลงเนี่ยจะไม่ลงจากห้างนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนเพราะตอนนี้ผมก็ได้ใช้คาถาอาคมที่ผมได้เรียนจากอาจารย์มานะผมได้ใช้คาถาเนี่ยปลุกเสกไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วอย่างน้อยมันก็ไม่ไม่มีอะไรกล้าขึ้นมาบนห้างเราแน่ๆพี่ เอฟ ซี ทุกคน ก็ยังไงเราก็ต้องนอนพักตรงนี้แหละคืนนี้
ต้อง นอนเอ็นล่างอีกสักรอบนึงไป
อย่างน้อยใช่ไหมเราก็ต้องนอนพักตรงนี้น้องหลงเพราะตอนนี้เราก็มีผ้าห่มติดตัวมาอยู่แล้วเนาะ
เออ
พอตอนนี้
ยังไม่ผมร้อน
เราก็ไม่รู้ว่าเราเจออะไรเข้าไปแล้วนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนผมคิดว่าน่าจะเป็นเสือตัวที่น้าผมยิงแล้วกระสุนไม่ออกนะ เหมือนกับว่าแต่น้าผมมาเนี่ยมีปืนแต่เราไม่มีปืนเนี่ยพี่ เอฟ ซี ทุกคนเราแค่จะมาพิสูจน์ดูว่ามันเป็นเสือแต่สุดท้ายเป็นเสือเหมือนเสือมากเลยเสียงมันนะและเป็นเสือสมิงเลยนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนและฝั่งพม่าเนี่ยเราเนี่ย ไม่จะไป จะไป ไว้ใจใครไม่ว่าใครต่อใครมาเรียกเราให้ลงจากห้างเราไม่จำเป็นที่
ใช่
ไม่จำเป็นต้องลงจากห้างนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนถ้าไม่จำเป็นนะเราจะไม่ลงจากห้างนะต่อให้เป็นน้าเรามาเรียกเราก็จะไม่ลงนะเพราะก่อนที่ผมจะมาจากบ้านน้าผมเนี่ยน้าผมบอกว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยอย่าลงจากห้างถ้ามีวิชาอาคมติดตัวก็ให้ ใช้คาถาอาคม เสกไว้ตรงทางขึ้นห้างเราก่อนนะถ้ามีอะไรขึ้นมาเขาจะได้ขึ้นห้างเราไม่ได้นะพี่ เอฟ ซี ทุกคนเพราะตอนนี้น้องหลงก็เริ่มจะเพลียมากแล้วและตอนนี้ก็มืดสนิทเลยนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนก็เอางี้นะเดี๋ยวผมขอนอนพักสักตื่นก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ น้องหลงเรานอนพักก่อนดีกว่า ไม่ไหวแล้วมีที่ที่เหมือนกับว่าเสือ ตอนนี้ตอนเมื่อกี้นี้เราไม่เห็นอะไรแล้วนะผมดูใต้ห้างเราผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นไปบนเขาแล้วแหละเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราขอนอนพักก่อนดีกว่าน้องลงไป ยุงกัดไว้น้องลง
ไม่ค่อยไกล
อืม
เจ้าหลง เจ้าหลง
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เจ้าหลง
ฮะ
ขออนุญาตนะพี่ซิ
เจ้าได้ยินข้าหรือไม่ เจ้าเชน
เฮ้ย
เฮ้ย
ท่านชายนี่วะ
นี่ข้าเอง
ท่านชายเหรอ
มั่ว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เมื่อกี้มันก็มาเป็น
อืม
นี่ข้าเองเจ้าเจ้าไม่ใช่ชาหรือ
ฮะ
มึงเป็นท่านชายเหรอ
มั่ว
เจ้ากล้าพูดอย่างนี้กับข้าได้ยังไง
มึงไม่ใช่ท่านชายหรอกมึงรู้ไหมกูอยู่ที่ไหนเนี่ย
เจ้าเชน
มันชี้หน้าเรา
เจ้าหัง เจ้าผู้ข้าในการนี้อย่างไร
ยังไงผมก็ไม่เชื่อนะพี่ๆทุกคนมันแปลงกายมาเป็นท่านชายเต็มตัวนะพี่
เสียงเลยนะเสียงใช่
เสียงเสียงเต็มตัวเลยนะ
ตัวใช่
พอตอนนี้ท่านชายเนี่ยอยู่กับท่านหญิงเพชรนะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนพอเราก็มาฝั่งพม่าท่านชายก็ไม่รู้ด้วยใช่ไหม
ใช่
แต่ตอนนี้เหมือนเราจะมาเรียกเราให้ลงจากห้างเราไม่ลงนะเรียกน้องหลงให้ลงจากห้างนะ ไอ้สมิง
เจ้าลงมาสิ
มึงอย่ามาแปลงกายมาเป็นท่านชายเลยมึงคิดว่ากูจะเชื่อกลมึงมันยามึงเหรอ ดูสิ
เจ้าเชน เจ้าพูดกล่าวพูดกับข้าอย่างนี้ได้อย่างไร
กูกล้าพูดยังไงมึงก็ไม่ใช่ท่านชาย ตอนนี้ท่านชายไม่อยู่ อยู่ฝั่งไทยวันนี้อยู่ฝั่งพม่า
เจ้ารู้ได้ไงว่าข้าไม่ใช่ท่านชาย
รู้อยู่แล้วเพราะมิกกี้กูก็มามึงมารอบหนึ่งแล้ว มาเหมือนเป็นท่านชายแต่เสียงไม่ใช่ท่านชาย
เจ้าเชนเจ้าคิดดีๆว่าข้าเป็นใครกัน
มันหลอกล่อให้เราลงจากห้างนะพี่สี่คนยังไงผมก็ไม่ลงนะ
ไม่อย่าไปเชื่อเลยพี่
อืม
แค่มัน มันจะให้เราลงไปให้ได้ก็พอ
อืม
เจ้า
เอาดูนะพี่สี่คน
อืม
ยังไงเราก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ละ
ได
อื้ม
พวกมึงไม่ลงมาใช่ไหม
ยังไงกูก็ไม่ลง
แค่พวกมึงเนี่ยไม่ใช่ละ
อืมท่านชาย
ท่านใจจะไม่มี
เดี๋ยวกูมาอีกครั้งหนึ่ง มึงรู้
จะมาอีกกี่ครั้งก็มาเถอะ
ยังไงเราก็ไม่ลงจากห้างอยู่แล้วนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนเพราะความปลอดภัยของเราทั้งสองคนนะพี่ เอฟ ซี ทุกคน ก็เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวคืนนี้พอตอนนี้มันเริ่มจะสองทุ่มจะสามทุ่มแล้วนะพี่ เอฟ ซี คน
มันจะมาก็มาเถอะผมนอนแล้ว
ใช่นอนดีกว่าเนาะเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ด้วยนะเพราะตอนนี้เราเพลียมากเลยเราเดินทางวันนี้ก็เหนื่อยแล้วแล้วยังจะมาเจอสิ่งลี้ลับจะเป็นสมิงแล้วเป็นอะไรไม่รู้มันเรียกให้เราให้ลงจากห้างเราไม่ลงดีกว่านะเหมือนว่ามีท่าทาง ดุร้ายแต่เราก็มีวิชาอาคมติดตัวมาหน่อยนะอย่างน้อยมันก็ไม่กล้าขึ้นมาบนห้างเราอยู่แล้วเอาอย่างนี้นะพี่ เอฟ ซี คนเดี๋ยวผมกับน้องหลงเนี่ยขอตัวลาก่อนนั้นน้องหลงนอนเดียวไป
ใช่ผมนอนแล้ว
นอนก่อนนะครับพี่ เอฟ ซี คน